ไอใจเรามันเป็นมัมหมี่พอไอใจเรามันเป็นมัมหมี่ไอใจเราก็ว้าวไอใจเราก็ดูว่าเอ้ยมันน่ารักทุกอิริยาบถที่เต็นแสดงออกมาภูมิใจ ภูมิใจโคตรโคตรภูมิใจมากๆภูมิใจภูมิใจสุดๆภูมิใจมากๆทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ เอ จี จริงเช่นเคยนะคะ เอ จี จริงในวันนี้จะมารีอง reaction เพลง Nightwalker ของเตนลีนั่นเองค่ะ ทุกคนเข้าใจไหมก็คือมันเป็นแบบวันนี้ที่รอคอย วันนี้ที่รอคอยของชาว Lovely ของชาวป้าม่วงไว้ทุกคนนั่นคือโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของเตนลีนั่นเองค่ะ บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วนั่นแหละค่ะทุกคนโอเค มาตั้งสติพูดถึงตัวอัลบั้มนี้กันสักนิดนึงนะคะทุกคนก็คือในตัวอัลบั้มนี้นะคะทุกคนมีทั้งหมด หก เพลงด้วยกันเพลงแรกก็จะเป็นเพลง title อย่าง Nightwalker เพลงต่อมาคือน้อง Water น้องน้ำนั่นเองเพลงต่อมานั่นคือ Dangerous ค่ะทุกคนเป็นเพลงแบบจริตพี่กระเทยนิดนึงบอกเลยว่าทำถึงทำดีทำเกินเพลงต่อมาเพลง On Ten ไว้ทุกคนแล้วก็เพลง Shadow และเพลงสุดท้าย Lie With You ที่แบบมีคอนเทนต์น่ารักน่ารักเต็ม TikTok ไปหมดเลยค่ะทุกคนแล้วก็คือถ้าใครอยากฟังเพลงทั้งหมดที่ที่ฉันกล่าวไปเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพลงทั้งหมดไว้ด้านล่างให้ทุกคนไปแบบจิ้มลิงก์ได้ฟังกันง่ายๆนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะคะทุกคนขอพูดถึงตัว Nightwalker นิดนึงที่เป็นเพลง title ของเรา
เป็นแนวเพลง pop dance ที่มีแบบว่าเสน่ห์ความลึกลับน่าค้นหาน่าจับตามองและมีความน่าตื่นเต้นมีเสน่ห์ล้นหลามอยู่ในนั้นด้วยทุกคน
เขาบอกมาอย่างนี้
แล้วเขายังบอกอีกว่าเพลงนี้นะทุกคนยังโชว์ performance ที่แบบว่ามีความแข็งแกร่งแข็งแรง
แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า
ตัว เอ็ม วี นะคะทุกคนก็คือตัวบทบาทในตัว เอ็ม วี เนี่ยเตนลีได้รับบทบาทเป็นแบบว่านักวิจัยที่แบบว่าพอถึงเวลาช่วงเวลานึงเนี่ยเตนลีก็คือแปลกไปเปลี่ยนไปประหลาดไปไปทุกคน
แล้วเขาบอกว่าถ้าอยากรู้จะเป็นยังไงก็คือต้องติดตามในตัว เอ็ม วี บ้าไปแล้วขายถึงทำดีทำเกินหยุดดิบ้าเรายิ้มอยู่ <laughs> เอาเป็นว่าทุกคนดิฉันอยากรู้แล้วว่าตัว เอ็ม วี นี้จะเป็นยังไงเอาเป็นว่าไปดูเพลง Nightwalker กันค่ะไปห้า three เจ็ด
On near the hour. So I've been waiting so long, hiding my power.
เป็นผมยาวมาก ชอบมาก
After the calm lies the storm, walking the wire. Don't even know just how close I've come to the fire. You better watch it all.
พี่สาวขี้เมานะ
Like waves in the
เมารายการนะ
wrong road. Sway the emotions and lately already got me down low, low, low.
ขนลุก บ้าไปแล้ว อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
No way to fight it, but you won't let me go.
อุ๊ยพี่ สาว อาโปลิซี่หรอ
Holy story, rising from the shallow, gonna face against the
โหเสียงเต้นบ้าไปแล้วโคตรสูง
Look into the cold blue eyes. When the midnight comes, pulling the strings, beautiful monster. Royalty,
เยี่ยมมาก
I am yours.
พี่กระเทย
Playing my heart,
ทำถึงจริตพี่กระเทยมากชอบ
bow down and pray to you.
หายใจหายใจหายใจก่อนหายใจก่อน ลืมหายใจ
Bow down and pray. To the hit list, that's my name. Oh, that's a hunter. I'm the prey. You made me lucid, go insane, and I need prescription for the pain.
จังหวะดีอะแบบ
Cold, like waves in
ขนลุกทั้งหน้าตอนนี้
Yeah, just let it flow, no time to relieve.
เนี่ยแกเตนลีโดนกัดตรงนี้เตนลีเลยกลายพันธุ์ปะ
Rising from the shallow, gonna face the
แกทำอะไรลูกฉันนะ
From the ashes now.
แดนเซอร์เหรอ
When the midnight
เก็บอาการ
pulling the strings, beautiful monster.
แอบหลอนเหมือนกันนะ
Playing my heart ain't no
โอ้ย เยี่ยวแตกเยี่ยวแตก เยี่ยวแตกเยี่ยวแตก ทำถึงเกิน ถูกต้องติ๊กถูกทุกทางถูกต้อง ชุดเนี้ย
It's a nightmare, so persuasive. You shouldn't chase it, but I want it. I feel my heartbeat get distorted. It's a nightmare I created, like a
บ้าไปแล้ว รีบบ้าไปแล้ว
Bow down and pray to you. Get down on my knees and then the midnight walker.
แกเคยดูอารัมบาปะแบบ จังหวะเหมือนอารัมบาเลยอะ มันเป็นหนังเรื่องนึงด้วย คนอะไรวะไม่มีคิ้วยังน่ารักเลยอะ มีความแบบตัวร้ายเบาๆอะแต่รีบ้าไปแล้ว กู สะใจเว้ย มันสะใจมากมันแบบทำถึงทำดีทำเกินทำได้ทำดีชุดเอยหน้าผมเอย performance เอยเสียงร้องเต้นเอย mood เอ็ม วี เอยคือมันทำดีทำถึงทำเกินอะทุกคนภูมิใจ ภูมิใจโคตรๆภูมิใจมากๆนี่คือโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของเต็นเว้ย และเต็นเต็มที่กับมันมากๆจนออกมาเป็นผลงานชิ้นนี้ให้เราได้ดู ซึ่งบอกเลยว่า ภูมิใจภูมิใจสุดๆภูมิใจมากๆทุกคนเราไม่รู้จะพูดอะไรดีแต่ ภูมิใจมากทุกอย่างมันออกมาดีมากทุกคน ตัว เอ็ม วี เนี่ย มันมีทั้งความแบบว่าน่าค้นหาลึกลับซับซ้อน มันมีความแบบว่าแบบจิตๆหน่อยๆไซโคพาธนิดๆอะคนมันแบบมันเป็นเรื่องเป็นราวเว้ยในใน เอ็ม วี เนี่ยพี่สาวชาว Twitter น่าจะต้องแบบตีความกันฉ่ำแน่ๆซึ่งแน่นอนความรู้ของเรามีต่ำเตี้ยเลี่ยดิน เดี๋ยวเราจะไปตามอ่านในภายหลังว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างที่รู้อย่างเดียวเพราะอย่างเดียวเลย น้องเต็นเป็นนักวิจัย <laughs> อ๋อแล้วรู้อีกอย่างหนึ่งคือเตนลีเก่งมากบ้าไปแล้วทุกคนคือ ทุกอย่างมัน perfect ความเป็นเต็นมันแบบมัน shine ออกมา แล้วถึงตัว เอ็ม วี มันจะแบบส่งให้มันรู้สึกหลอนแค่ไหน แต่ว่าไม่ว่าจะเต็นจะไม่มีคิ้ว เต็นจะน่ากลัว เต็นจะหลอนแค่ไหนไอใจเรามันเป็นมัมมี่พอไอใจเรามันเป็นมัมมี่ไอใจเราก็ว้าวุ่นไอใจเราก็ดูว่า เอ้ย มันน่ารักทุกอิริยาบถที่เต็นแสดงออกมา แต่ว่า ทำถึงทำดีทำเกินแล้ว performance อะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงโคตรดีอะเราไม่รู้จะพูดไงโอ้โหทำดีทำถึงทำเกินแล้วเสียงของเต็นนะทุกคน เพลงนี้เสียงสูงมาก เสียงทุกคน Nightwalker ฉันไม่ถึงแต่เพลงทำถึงว่าไปแล้วทุกคน พูดตรงนี้อีกครั้งเลยนะ สาธุบุญพันเต ขอให้เพลงนี้ mass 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 คนและแน่นอนอย่าลืมไปฟังเพลงทั้งหมดอีก ห้า เพลงด้วยนะคนเราเชื่อว่าเพลงทั้งหมดก็ดีเหมือนกัน เพราะเราฟังมาแล้ว สี่ ใน หก อ่ะ เออ ชอบแล้วมีเพลง Water Dangerous Nightwalker แล้วก็ Lie With You แล้ว On Ten กับ Shadow จะไม่เพราะได้ยังไงคุณพี่ ถ้าใครอยากฟังเองกับหูดูเองกับตา ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้ค่ะทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เองจริงไปจริงแล้วค่ะ บ๊ายบาย